รัสมีเดวีนมหา โอมไอสยาวรายรัสมีเดวีนมหา โอมวีระรัสมีเดวีนมหา โอมธนารัสมีเดวีนมหา โอมสันธนารัสมีเดวีนมหา โอมชยปัทมาวิสาลกสี ชยตวัมสีปฏิปริเย ชยมาตามหารัสมีเดวีนมหาสรณวันนาธารณี ขอชัยชนะจงมีแด่พระแม่รัศมีผู้ทรงมีพระเนตรงดงามดังดอกบัว ขอชัยชนะจงมีแด่พระแม่รัศมีผู้เป็นที่รักแห่งองค์พระวิษณุมหาเทพ ขอชัยชนะจงมีแด่พระแม่รัศมีผู้เป็นมหามารดาแห่งสรรพชีวิตทั้งปวง ขอชัยชนะจงมีแด่พระแม่รัศมีผู้นำพาเราข้ามมหาสมุทรอันไพศาล
หลบไหมคะ
นะโมนมัสสิตวารยะ ข้าพเจ้าขอ ในงานนี้ปวลีบูชาพระแม่รัศมีทุกๆรูปทุกๆปาง ทรงได้โปรดรับเครื่องสังเวยสักการะ ซึ่งน้อมนำมาถวายณบัดนี้ ขอนมัสการองค์พระพิฆเนศวรพระแม่รัศมีพระแม่เจ้ามหาศรีอุมาทุกๆรูปทุกๆปางทุกๆบรมครูทุกๆท่านที่มาเป็นประธานจงปรีดาปราโมทย์รับเครื่องสักการะมีโภชนียาหารอันปานีตทั้งดอกไม้ธูปเทียนซึ่งได้จำนงนอบน้อมมาถวายขอจงช่วยปัดเป่าอุปัตถวะอันตรายอย่าได้มีมาแผ่วพานขอบเขตสันดานเทวสถานพระแม่เจ้ามหาศรีอุมาทุรคากาลีปารวตีสุวรัสวดีรัศมีเทวีมาตา
ก็พยายามอ่ะ
เทวาประสิทธิ์ด้วยเดชะพระ อนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระบารมีธรรมอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระแม่มหารัศมีพระแม่มหาอุมาเทวีพระแม่มหาทุรคาเทวีพระแม่มหากาลีเจ้าพระแม่ปารวตีเทวีพระแม่สุรัตวดีเทวี และองค์เทพทุกๆพระองค์และทุกๆบรมครูทุกๆท่านพร้อมด้วยอำนาจเทวาพินิหารโปรดดลบันดาลอภิรักษา อำนวยอวยชัยให้ข้าพเจ้าเทวสถานพระแม่เจ้ามหาศรีอุมาธุรพากาลีสุรัสวดีรัศมีเทวีมาตาเทวาประสิทธิ์ พร้อมด้วยครอบครัวและศิษยานุศิษย์ทั้งหญิงชายที่มาในวันนี้จงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเจริญด้วยจตุพิพัฒน์พรชัยอันประเสริฐคืออายุวรรณะสุขะพละพังพร้อมด้วยเกียรติยศ ปรากฏเกียรติคุณสมบูรณ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการและได้โปรดประทานพรให้ประเทศชาติบ้านเมืองจงเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรตลอดไปชั่วนิรันดร์เทอญ